คอกชะโดครับผม ได้แล้วครับนะ เป็นปลาบ้านะครับ
A few moments later.
สวัสดีครับผม สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ขอต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง THETOYFISHING นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาน้านะครับ มาตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำแม่สะลวมนะครับผม
Okay.
ซึ่งอ่างแห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก่อนเข้าฤดูหนาวนะครับปลากินจัดมากครับนะ ตอนนี้นะครับ พอเข้าฤดูหนาวปุ๊บปลาไม่กินเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาลองดูนะครับว่า ผมนั้นจะได้ตัวปลากลับไปทำกับข้าวที่บ้านไหมครับ เรามาลุ้นกันครับผม เดี๋ยวผมพาน้านะครับ ไปดูบรรยากาศรอบๆหมายก่อนนะครับ นี่ครับนะบรรยากาศรอบๆหมายนะครับ
Okay.
ซึ่งหมายตรงนี้นะครับนะเป็นหมายเดินเข้ามานะครับผม รถไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ รถที่จอดอยู่ตรงนู้นครับผม อยู่หลังป่านะครับเราก็เดินเลาะมานะครับ นี่นะครับบริเวณรอบๆหมาย นาดูสิครับ เมื่อก่อนตรงนี้นะครับนะนี่ครับ ไม่เคยว่างเลยครับผม เนี่ย เห็นไหมทั้งแถบนะครับ จะมีแต่ร่มปักนะครับ มีแต่คนนั่งตกปลากันเต็มเลยครับ แต่ตอนนี้นะครับนะไม่มีเลยครับ มีคนเดียว นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้จัดของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่นะฮะ เป็นหมายที่อยู่ตรงข้ามกับสันอ่างนะครับผม เดินเท่านั้นนะครับ ระยะทางเดินเข้ามาประมาณ800 เมตรนะครับผม วันนี้นะผมก็ชุดหน้าดินมา 5 หลังนะครับผม แล้วก็ชิงหลิว1หลังจะเล่น 4-5 นะครับ ไม้ตาย2ตะขอนะครับผม ส่วนอาหารที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นอาหารที่เหลือจากทริปที่แล้วนะครับผม ส่วนอาหารชิงหลิวผมใช้เป็นไฮกิ9951นะครับผม แล้วก็ ใช้เดือนครับ บรรยากาศสวยเลยนะครับ แต่ปลาไม่กินนะ <laughs> เรามาลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะได้ปลากลับบ้านไหม เราไปลุ้นกันเลยครับอ๋อผมลืมบอกไปนะครับนะ ว่าอ่างนี้นะครับ มีค่าบริการเบ็ดนะครับ หลังละ10 บาทครับผมนะ
Okay.
โอเคครับ เราไปตกปลากันครับผม คอกชะโดครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วครับนะ ปลาก็ยังไม่เข้ามากินเลยครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อนะครับว่า จะได้ปลาไหมนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ความสุขของผมอยู่ที่ การได้ออกมาตกปลานะครับผม ไม่ได้อยู่ที่ปลาครับผม ไปดูกันครับผม ตัวของขาดเลยครับนะ ตัวของใหญ่ครับ งัดไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้ แต่ละครับนะ ปลาบ้านะครับ ปลาบ้าไซส์สวยๆเลย พอดีเมื่อกี้ ผมมัวไปชิงช่องครับผม กลับมาเก้าอี้ก็ล้มหมดเลยครับ แล้วก็พอดีปลากินพอดีเลยครับ ลืมเปิดกล้อง แต่แล้วครับผม ประมาณตัวแรกครับ แล้วตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับนะ แตกหนึ่งแต้มแล้วครับผมเป็นปลาบ้านะครับ ปลาบ้าไซส์สวยๆเลย เสียดายไม่ได้เปิดกล้อง ส่วนชิงหลิวได้ดึงครับผม ดึงไปไม้หนึ่ง ถ้าขอขาด น่าจะเป็นปลานิลใหญ่ครับผม เสียดาย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันช่วงบ่ายต่อครับผม ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ชิงหลิวเงียบเลยครับ ส่วน บริเวณ หน้าอ่างนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงนะครับผม กางร่มมาได้เลยครับ ลมแรง นี่นะ ตอนนี้ก็ บริเวณหน้าอ่างก็มีน้าๆมาตกปลากัน 4-5 ท่านนะครับผม ก็เห็นตะโกนกันได้ปลาอยู่นะครับ ไปครับเราไปลุ้นกันต่อช่วงบ่าย เราจะลุ้นกันถึง4 โมงเลยนะครับผม แตกแล้วครับนะฮะ แต้มที่สอง ถอนสุดดอกเลยครับ ลาลาลา ใสสวยเลยครับผม ใสงามเลยครับ แต่มีสอง ดูครับนะ ปลาเบ็ดประตู ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วครับนะ สภาพอากาศ ตอนนี้บอก ร้อนมากครับผม แดดจ้ามาก แล้วก็ปลาไม่เข้ามากินเลยครับผม หน้าดินก็เงียบเลยครับชิงหลิวก็เงียบครับ เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงครับผม เราไปลุ้นกันครับว่า1 ชั่วโมงนี้เราจะได้ตัวเพิ่มอีกไหมนะครับ ไปครับไปลุ้นกันเลย และแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:45 แล้วครับผม ก็ ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินแล้วครับผม ผมใช้เวลาเดินจาก หมายออกไปถึงที่จอดรถดีประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนะ ระยะทางก็ประมาณ800 เมตรครับผม สำหรับวันนี้ที่ผมมาตกปลานะครับณหมายแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับอากาศหนาว เพราะว่าปกติคนที่เขามานั่งกันก็จะไม่ค่อยได้ปลาเลยครับผม วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ได้ปลาไป2ตัวนะครับ เป็นปลาบ้ากับปลานิลนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอาปลา2ตัวนะครับไปทำกับข้าวกิน เย็นนี้นะแล้วก็ก่อนที่ผมจะจากกันนะไปนะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณน้าๆนักตกปลาทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ และผมก็ขอฝากน้าๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ มีอะไรแนะนำคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ บางทีบางสิ่งผมก็ไม่รู้ ต้องให้น้าๆช่วยแนะนำนะครับผม เพราะผมเองก็เพิ่งตกปลาได้ยังไม่ถึงปีแล้วครับผม ยังไงก็ขอฝากช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับ ช่อง THETOYFISHING นะครับผม สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ